สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมก็ จะอยู่ที่ จ๊วดคาเฟ่นะครับผม อันนี้นะ เดี๋ยวไป search ดูเองนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ โอเคนะฮะ อันนี้ก็ดูบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านเขาจัดโอเคมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกันนะครับ รอบๆ โอเค นะฮะ นี่ก็จะมีตะข่ายให้นอนอยู่อย่างนี้นะฮะที่นั่งนะครับ ก็โอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ดูรอบๆกันนะครับผม ลอง search ดูนะครับ จ๊วดคาเฟ่นะฮะ ท่านใดที่อยากมาเที่ยวนะครับ ก็มาเที่ยวได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะครับผม สวัสดีครับ